เปลี่ยนหัวสว่าน 3 ระบบ OSUKA ง่ายๆเพียง 1 นาทีเท่านั้น มาดูกันเลยค่ะ ด้านในหัวสว่านจะมีน็อตยึดอยู่ 1 ตัวค่ะ ซึ่งเป็นน็อตเกลียวซ้ายนะคะ ให้เราขันน็อตที่ยึดหัวสว่านออกค่ะ เมื่อขันน็อตออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราใช้ประแจ L สวมลงไปในลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ขันล็อกให้แน่นเลย ปรับระบบไปที่โหมดเจาะนะคะ จากนั้นตั้งท่าให้ดีค่ะ และใช้ค้อนตอกลงไป แค่เพียงเท่านี้เราก็สามารถเอาหัวสว่านออกได้แล้วค่ะสำหรับวิธีการใส่หัวก็หมุนเข้าตามเกลียวได้เลย เอาแบตมาใส่เพื่อที่เราจะขันให้หัวมันแน่นขึ้นนะคะ ขันเข้าให้มันแน่นตึงมือค่ะ จากนั้นก็คลายปากจับดอกออกค่ะ เราจะคลายออกให้สุดเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องยึดน็อตด้านในมันด้วยค่ะ และเราก็เอาน็อตใส่ลงไปค่ะ เป็นน็อตเกลียวซ้ายนะคะ ขันยึดให้แน่นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการเปลี่ยนหัวสว่าน 3 ระบบของ OSUKA ทำได้ง่ายๆ ตามคลิปนี้เลย อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่ต้องเยอะเลยค่ะ มีประแจ L มีค้อน แล้วก็ไขควงกระแทก 1 ตัว และหากท่านใดที่สนใจสว่าน 3 ระบบ 802 ของ OSUKA ก็หาซื้อได้ที่FaiKarnChangเลยค่ะ